สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ปวดขี้
โอ้ยจะว่าจ๋าพาจวด
9 9 18 เป็น 28 บวก 3 เป็น
ครับพี่น้อง โอ้มุมลึก ค่ะ
ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อจากนี้ มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม พบกับครูกี้พาจ้วด
มาละไสครับมาละไสแดงมานำนอนน่ะ หัวปลาคอใหญ่
หัวคอตัวนี้
อ้าว
พบกับจ๋าเบ็ดเอียน
โอ้ยทั้งเที่ยวทั้งอาบครับพี่น้องบาดเนี่ย
เขายุเขาบอกมาตอนรับ
เออไอ้มันน่ะ
จวดโอ้ย
เออเดี๋ยวหันได้อยู่ได้กินมาบาดดิเออ
บึ้มบึ้ม
เออ
คนที่ลุกเลยวะ
เออถึงพ่อประควาตัวบาดนี่ กึบ กึบเมื่อย
จีบปังโอ้ยจะว่าจ๋าพาจ้วด จ่าเบ็ดเอียนครับ1-3ไปเด้
ใส่ดิจอม บ่แม่นสอง
สนามยิงปืนเหตุการณ์ปกติครับเขาวาง
มันต่อกันตำต่อได้จาก2 3 4เลย จั่วมาได้เกียร์บ่วะเกียร์
พยโก ตบหัวสามดีหัวสอง
แน่
เจอกัน
ขอคำคมความหักแน่
ไอ้วงบอกไปแล้วอยากกันเลยบบี้
สีบอกถึงก็หังเนาะ
เอาพี่เบ็ดเอาพี่
ปวดโต๊ะเขาเลิกกันไป หรือว่าเขามีไหมคนที่ลอยคนที่พันเป็นยังเขาต้องกินฮอตคนที่หนึ่งคนที่สองหัวเป็นยัง
เป็นยังครับ เขาเงียน
โปรดติดตามขวดต่อไป พญานาคแน่นอนครับ
คิดเอาเงินคิดเอาเงิน
จีปัง
นี่เรื่องสู้
998เป็น28
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ครูจีพาจวดครับวันนี้ กับทีมงานมิตรภาพหนองเถียงซุ่มเบียกลายครับวันนี้ มากินเขาอยู่เถียงหน้าครับเถียงหน้าของ เบนบริการครับวันนี้ แกนี่ครับกับอ่อมกบครับ อ่อมกบ นี่
เอาก็ไทย
มานะครับมาเลย เอา มาเด้อกินข้าวมาเนี่ย
มุมลึดมุมลึด
ลุย สบายนะ
ฝากคนไหนลุ้นในกินปัง เอาสู้น้ำมันเลยสู้ ปัง กูเลยยอมมาเลย
มักจ้องเขาบอกมักจ้อง
เอาไป จี้ตังเอา มือไม่ตำ
อม
แต่มาหลายคนประตู
ต้องไประบาดอะไรบ้างเนาะ
อุ้ยตั้งถึงมันเหรอ
ว่า ฆ่าข้อนะตายเนาะ
มุมเลือดครับพี่น้อง
โอ้มุมลึกไหมยูหันจัง
ตายทีละคนเลยตอน
สนามมันจวบเกิน มีบอกบีได้ไหม
แซ่บครับ
ผมบอกผมเรื่องบอกผมให้ผมเอาไปนั่งไปเอาเขาว่าหัน
ขันงัวมันบอกได้มันสิว่า
ได้เลย
ก็ค่อย
มีหลายบ่มดูโดนต้องกินแซ่บ มันติดต้มแล้วมันบ่เผ็ดเลยนะ
ยังไปอีกมากวันสวรรค์ ค่ะ
มาร้านใจเนี่ย โอ้ยเป็นจังหวะพอดีนะ
เนี่ยครับ
ว่าร้านคุณดังเลย
มากินข้าวทงครับ มาเอาบรรยากาศซื่อๆกินงานนี่แหละครับ ติกบซุ่มมือเบียด แนะนำตัวแน่ ดำยังดำยัง
จิกปัง
โอ้จีดปัง ดูยีดปัง
ร้านกินปังครับเนี่ยฉายา
กีดปัง
แซ่บปะ
สุดยอดครับโป
สุดยอดครับโป
มุมเล็กลงอมเลยนะ
มุมดึกเด้
มุมเล็กตรงมึงเหรอ
ครับเนี่ย
ไอ้ยังทอดครับ
ปลาเค็งทอด
นี่ที่ผมรับจีปังนี่
ไอ้อันนี้แนะนำตัวแล้วครับผู้ใดนี่
สวัสดีครับเป็นบริการครับผม
นี่
โจสาขา2ครับ
ลำจีปังครับยอด
โอ้จีดปัง
ดูยีดปัง
เอากินปังบอกค่อยแท้ มา
อยากไปนะครับ
แบนบองครับผม แบนบองครับ
อันเพอยากหู้ ฉายา
สวัสดีครับผม
ปังเลยไหมไก่สิเป็นเซียนออฟครับ
สวัสดีครับผมโอมสีป๋องครับผม
ร้อยซึ่ง
บ่เอาแล้วครับ
ขาดไม่หมดแต่วัดเขา
ถามเลยว่าดิ
เบรก
ผมไม่อยากขาดจังหวัดเลยดิ
เบรกหูฉายาดอมกีดปังให้ย้อนกันไปเบิ่งแต่ล่างครับแต่ล่างครับดีพญานาค
ขี่แม่มันก็มายอมจีดปังมันมาจุด
นะครับออกมาเอาบรรยากาศครับบรรยากาศอยู่ทงหน้า อยู่เถียงหน้าเถียงหน้าของไอ้ ซื้อเถียงหน้าคือยังก็
เถียงหน้าการเวลาแห่งความหักครับ
นี่ผู้ใดมีความหัก
ดอมเมา อันนั้น ไม่เขียวอันนี้สายเขียว
ใส่เชียวจากฮอลันไดอยู่นะที่มันบ่อยพี่จะไม่ได้มาใส่หน่อย
บ่หูนี่มียายกินแน่แต่พี่บอกเจ้าเลย
เต้บอลบอกเต้เนี่ย
เต้มูเจ้าละ
ที่น้ำยาหมูกับปุ่นนะ
มึงอย่างมึงจะกิน เห็นยาปุ่นนั่งเครื่องวงกลมเลย
เฮ้ยน้ำยากับปุ่นเฮ็ดขั้นตอนเฮ็ดแล้วก็ กัดคนละถ้วยมานั่งกิน คนละถ้วยแล้วก็ไทยคนแต่ละคนไป
สูตรโคราชจะไปเอ็ดบักเจ้านะสูตรโคราชนั่นเด้อแต่ รู้หัวหลอดตรงเทศ ก็เดี๋ยวไปก็เห็น นี่แล้ว ก็นั่งกินเหล้าฟังนี่
เยี่ยม เยี่ยมเลยพี่น้องเอ้ย
เป็นยังแต่บ่กินเนาะ
ปิดรายการนะดอม
ไม่กินตีเลย
ปิดรายการนะ
กินจุ่มแจ๊บแซ่บเลยกินจุ่มกบ
ปิดช่องไงนะปิดช่องไงนะ
เจ้าละปิดโอ้ย
แจ๊บแซ่บไปกินจุ่มกินจุ่มกบก็วันสุดยอดแล้ว
กบก็คือกบมันครับ
แยนปิดช่องนะ
นี่เป็นชื่อพี่แดนบองครับปิดช่อง
เอ้า ปิดช่องครับปิดช่อง
สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็
ปวดขี้
ติดปังเล่นกูแล้ว
เล่นกูแล้ว ปวดฉี่ครับคุณวะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาไม่ไม่ไม่ดี
คัดนะเมื่อกี้คัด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 
บังหันตาดอกเลยบังหันตาดอก
3 2 1 action
หันว่าหันว่า ตัวว่าอย่างว่าลืมต่ำ
นั่น นั่นเดี๋ยวเลยดูเรื่องเลย
เกือบตกน้ำ
เอาเกือบตรงนั้น
จะตกเลย
โอเค
ครับก็สำหรับมื้อนี้นะครับทีมงานมิตรภาพหนองเถียงหรือทีมงานหนองเถียงซิตี้นี่ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยครับผมช่องครูกี้พาจ้วดครับ
จักมวนบ่มวนพี่น้องจักมวนบ่มวนนะเบิ่ง เกียดกิกมานั่งฟังน้ำ โอ้ เกียดกิกแก่งผ้ามวนอีหลีพี่น้องเอ้ยเขียดกระยากมวนนั่น เกียดกิก
หาได้แล้วคำหนึ่ง
ก็ที่มึงบอกปีช่องพัน
สำหรับมื้อนี้นะครับทีมงานกดไลค์กดแชร์นั่นแหละ
กด Subscribe
กด Subscribe
กดหัวยิงไข่ เอาเลย
กดหัวยิงไข่หัวกู
เอาแม่เอาแม่ เอาแม่
นั่นเป็นน้องเด้อตัว
กดมายังไงกดไปเลือดไป
เออ
ไปตู
เอาไอ้แบทบอกไอ้แบทบอก
แน่
กดหัวยิงไข่กดหัวยิงเลย
ตัวเราบอกไหม
ไปตู เดี๋ยวพ่อมันกดให้เบิร์ดกดเอาเบิร์ดเลย
เดี๋ยว
เอาคันบอกคำเก่าได้
พูดเอามันไปต้องเชี่ยววนว่าอยู่
เอาสำหรับมื้อนี้นะครับก็ สำหรับมื้อนี้ก็ คนที่พาจ้วครับมื้อนี้พามากินข้าวนอกทุ่งครับ นอกบ้านกินข้าวนอกบ้านคือมา กับทีมงานมิตรภาพหนองเถียงครับซุ่มเบียกหลาย แต่อยู่จังเสียแล้วครับ3 4 5คน
อย่าลืมกด subscribe กดใบบักกูด
ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องครูกี้พาจ้วดนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ด
ปักอีเลือด
ตัวว่า
ช่อง YouTube ต่อไปนะครับ ก็ทีมงานก็มีสำนีแหละครับแต่ละคนก็นี่แหละครับเซียนแต่เราขึ้นว่าขึ้นชั้นเป็นเซียนแล้วครับทุกมื้อนี้
เดี๋ยวนี้กำลังใจจะเป็นครับ
เอา มื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ดีครับผม
บอ
พบกับครูกี้พาจ้วด